วันนี้
ครับ
นะก็มา ที่ วัดริมสีม่วงเนาะที่จะมา
เออ ทำ
ทำสถานที่
สถานที่นะ
บำบัดรักษาโรคโดยธรรมชาติ
ครับ
อากาศดีมากโยมวันนี้
อากาศดี
นี่
ครับ
อนุลองแพนไปทางโน้นเนี่ยจังหวัด
ไอ้ตรงโน้นที่เห็นเป็นหลังคาระยิบระยับตรงนั้นคือตัวเมืองเหรอฮะ
เพชรบูรณ์ ตัวเมืองตรงนี้นางง่วนเนี่ย
อ๋อ
นู้นน่ะจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเห็นอยู่นั่นนะ
เพราะตรงนั้นเห็นนะตรงนะ อ่า
เนี่ยตรงนี้จะมาสร้างที่พักตรงนี้มองกลางคืนนี่ไฟ ข้างล่างนี่
ครับ เห็นหมดนะ
ระยิบระยับเลยแหละ
ระยิบระยับ
แล้วก็ถ้าไปฝั่งโน้นก็มองเห็นทางเขาคล้อ
อ๋อด้านนี้จะเป็นเขาค้อเอ๊ะ
แล้วก็ นี่ก็เป็นลาน ลานกว้างเดี๋ยวโน่นนี่ที่ตรงเนี้ยน่ะ
ครับ
เป็นที่ป่าชุมชน
ไปทางโน้นนะ
พอดีอย่างนี้ก็คือ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันเป็นยา ก็คือจะติด
อ๋อ
QR code เข้าไว้ เราบอกชื่อเข้าไว้ ให้เด็กได้มาศึกษาว่าต้นนี้รักษาโรคอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมหนูเตยนะ
อ๋อ
แล้วป่าทั้งป่าคิดดูฮะได้เห็นของจริงเลย
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ฮะ
กำลังเลือดม้ากำลังเสือโคร่งกำลังช้างสารพญาเทพา ติด QR code ไว้เลยนะในป่าเนี่ยเอาใครจะไป
อืม
ดูต้นไม้เป็นยาเราจะให้เด็กเราได้
เป็นที่เรียนรู้ไปด้วย
ศึกษาเราเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็บนนี้เนี่ยมันต้อง
ครับ
เป็นพันไร่อ่ะนู่นน่ะป่าไม้
ยาวไปถึงนู่นนะ
แม้แต่ทางนี้เราก็สามารถขึ้นไป เรียนรู้ได้เพราะมันเป็นป่า
ครับ
ป่าไม้เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำลายป่าไปศึกษาสมุนไพร
ไป ส่งเสริมนะให้มีธรรมชาติที่ดีขึ้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ แล้วก็คือถือว่าเป็นจุดเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเรื่องของ ธรรมชาติด้วย แล้วก็ <laughs> เขาบอกว่าบริหารดูแลเรื่องปอด
นั่นเลยนั่นเลย
ครับ อ่า
ดีแล้วหนูเตยถ่ายไปทางนู้นได้ ถ่ายหน้าตัวเองได้หนูนะเพราะว่าจะได้รู้ว่านี่หนูเตยก็มา
<laughs>
น่าจะจำหน้ากันได้แล้ว
เออจำหน้ากันได้แล้ว
จำหน้ากันได้แล้ว
แต่ตรงนี้เขาทำเป็นอะไรฮะเป็นโรงครัวเหรือพ่อ
ก็จะทำกุฏินั่นแหละจ้ะ
อ๋อทำเป็นกุฏิ
แต่ถ้ามาทำก็ต้องรีโนเวทหมดแหละจ้ะแถวนี้
อืม
เดี๋ยวจะ ทำบ้านพักให้ กระโยมที่จะมาฟื้นฟูอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันเรียนรู้ด้วย
เดี๋ยวพรรษานี้เดี๋ยวจะ มา แล้วกะว่าจะเอาเสาวิทยุมาตั้งเผยแผ่ธรรมะ
ตรงนี้นะ
ตรงนี้เดี๋ยวเสาขึ้น
เสาขึ้นตรงนี้
ตรงนี้ก็กะจะทำเป็นลาน
เป็นลานยาว
ลานกว้าง เผื่อให้คนมากางเต็นท์นอนกัน
ครับ
เรายังไม่ได้สร้างอะไรอ้าวมันนอนกางเต็นท์กันอยู่วันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เอาเต็นท์มาด้วยเราซื้อเต็นท์เข้าไว้
ส่วนหนึ่งก็แจ้งท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นโครงการที่เราจะมาฟื้นฟู
มาทำแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ท่านก็จะให้มาทำ ทางโน้นก็ เอาพุทธรูปไปไว้บนโน้นแล้วหนูเตยน่ะ สักองค์หนึ่งบนยอดเขาฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อ
มียอดเขาเล็กๆอยู่ตรงนู้น
นั่น
ครับครับ
ที่วัดทางนั้นนะ
อ๋อ
เนี่ยหนูเนี่ยที่วัดก็ยาวเอามาถึงนี่แหละ
ครับ
เนี่ยตรงนี้ทำเป็นลาน ทำเป็นที่
นี่ก็ท่านวันได้มาฟื้นฟูไว้ตั้งนานแล้วนะ
นี่ท่านก็มาตัดหญ้าดูแล
ตัดหญ้า อันนี้ก็เป็นทางเดินที่จะไปดูฝั่งเขาค้อนะ
นั่นแหละเขาเคาะ
ไอ้ฝั่งโน้นก็คือเพชรบูรณ์ อ่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้โน่นที่หลวงพ่อมัดจำที่เขาไว้500,000ละทางโน้นนะ
อ๋อ
ที่ประมาณ2.5 ล้าน
ที่ว่าเป็นป่าชุมชนอะไรนั่นนะ
ติดกับป่าชุมชนเลยจ้ะ
อ๋อ
อาจจะไว้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตรงโน้นนะ
ครับ
แล้วก็ทางนี้ไปยาวไปนี่ก็ โอ้ปลูกที่พักได้เป็นร้อยเป็นพันหลัง โน่นน่ะที่วัดไปโน่นน่ะโน่นน่ะ
โอ้ต้นที่ขึ้นบันไดไปทางโน้นใช่ไหม
นั่นแหละโน่นน่ะ
อ๋อ
หรือหลวงตาจะไปอยู่บนยอดนู่นก็ได้โน่นน่ะ <laughs> เออ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ย อุ้มมาอยู่ได้ไหมอุ้มนะ
<laughs>
<laughs>
อ่า
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีทำให้เราได้ฟื้นฟูสุขภาพ
เนี่ย ฟื้นฟูสุขภาพ
แล้วก็เรียนรู้ถึงต้นสมุนไพรต่างๆได้
ด้านนี้คือเราจะเห็นเป็นวิวเขาค้อ
สมุนไพร วิวเขาค้อเลยอันโน้นเขาย่าโน่นน่ะโน่นนะ เขาย่าอยู่โน่นน่ะ
ไปตรงนั้นนะ
อาจจะมีพระตำหนักด้วยนะหนูบนโน่นน่ะ แล้วก็โน่นเขาคล้อโน่นน่ะโน่นน่ะจะมีอนุสาวรีย์ด้วยบนเขาคล้อ เขาคล้อนี่เที่ยวทั้งวันก็ไม่จบ
อ๋อ ครับ
โน่นน่ะที่วัดก็ยาวไปถึงโน่นน่ะ
อ๋อ
บริเวณไหล่นี่ก็ที่
เวิ้งนี้ไปถึงนู่นต้นไผ่30กว่าไร่
30 กว่าไร่
นะครับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องสมุนไพรอะไรก็มาที่นี่
ที่เราซื้อก็นู่นแหละบนยอดนู่นแหละนู่นน่ะ โน่นแหละเดี๋ยวทำถนนขึ้นไป
อ๋อนี่ถนนขึ้นฝั่งนี้ก็ได้
ได้
นี่ถนนนะครับเนี่ยท่านผู้ชมถนนขึ้นมา อ่า
เนี่ยหนูเตยเนี่ยคนเขาไม่รู้เนี่ย
นั่น
อันนี้ยาอะไรรู้ไหมเนี่ย เขาเรียกว่า ต้นกำลังเลือดม้า เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
ถากมันจะเป็นเลือดออกมาเลย ไปดองกินกับเหล้านี่แข็งแรงดี
เอาที่ว่าเราจะทำเรื่องสมุนไพรไอ้
ไอ้นั้นเป็นต้นต่างหาก
โอ้แต่
อันนี้เขาเรียกแบบต้น
อันนี้แบบต้นนะ
อันนนแบบว่านเลยแรงกว่า
อันนี้จะแรงกว่า
ใช้ส่วนไหนเหรอคะ
เปลือก
อ๋อเปลือกชั้นนอกนี่นะ
เอาไปย่างไฟแล้วก็ไปต้มกินนี่แข็งแรงจ้ะ
อืม อ๋อเหมือนว่า
กำลังเลือดม้าจ้ะ ไอ้นู้นไม่ใช่ลำไยนะหนูนะ
คล้ายลำไยเป็นอะไรต้นอะไร
ใครทายถูกให้2 บาท
อ่า
ใครทายถูกอ้าวไอ้
ต้นอะไรอะ
เตยอ้าวต้นอะไรอ้าว ลูกอะไร
เป็นต้นลูกยางไหมยางใต้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะ ต้นตะแบก
อ๋อตะแบก
ตะแบกตะแบก โน่นน่ะตะแบกทั้งนั้นน่ะ ต้นตะแบกดอกมันจะสวย
ครับ อันนี้ก็ตะไคร้นะลดความดันเบาหวาน ต้ม
แล้วก็บริเวณนี้เราจะปลูกสมุนไพร
ตามสูตร ครับ
ขอพระราชทาน ขอพระราชทาน
อ๋อมีสมุนไพรต้นตำรับอยู่แล้ว
นั่นแหละขอพระราชทานสมุนไพร
ครับ
กับพระเทพนะมา
อ๋อ
ในบริเวณตรงนู้นเดี๋ยวจะทำเป็นร้านค้าชุมชนตรงนู้นนะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือร้านอาหาร ที่มาให้โยมแวะมาแวะไป
ครับ
ให้กินกัน
ครับ
แล้วก็คนที่มาก็ได้ไปกินอาหารกันข้างล่าง
อืม
ก็กะไว้แบบนั้นเหมือนกัน
ได้
เดี๋ยวค่อยๆทำเนาะเดี๋ยวค่อยๆทำไป
ครับ ครับ
ทำกุฏิยื่นเย็นๆโอ้ดีจังเลย
ตอนนี้เราก็มีพื้นที่สถานที่พร้อมนะได้ทั้งอากาศได้ทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้สมุนไพร
พร้อม อาหาร
อาหารด้วย
คือถ้าคนจะมาอยู่บนเนี้ย ถึงจะไม่กินยานะก็ไม่ป่วยนะ
อ๋อ <laughs> ที่ว่า
เพราะว่า อาหารดีอากาศดีอารมณ์ดี
ครับอ๋อ
ใครเป็นภูมิแพ้นะหนูมานอนบนนี้มันหายไปโดยอัตโนมัติเพราะอากาศมันดี
อ่า
ออกซิเจนแล้วมันหายใจเต็มปอด
ที่ว่านอนหนึ่งคืนอายุยืนหมื่นปีเนี่ย ก็ถือว่า สำคัญ
สำคัญสำคัญ
หายากหายาก
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะไปถ่ายวัดท่านวันให้ดู
อ่า ครับ คุณเล็กดูไว้นะที่คุณเล็กจะขึ้นมากับคณะ
เนี่ย
ก็ให้มากันจุดนี้แหละเดี๋ยว
มาจุดนี้เลย
หลวงพ่อจะพาเที่ยวพาโชว์
พาเที่ยวมานอนเลยโยมเล็กมาเลยโน่นที่พักเยอะแยะ
มา เนี่ยมีที่พักอยู่ตรงนี้
แล้วก็อาหารดีอากาศดีอารมณ์ดีมานอนกลุ่ยอยู่นี่สักเดือนก็ได้
อ่า อย่างคืออย่างน้อยมาเรียนรู้ต้นสมุนไพรสักสี่ห้าต้นก็จะรู้ละ
น่า ดีแล้วดีแล้วโอ้โหนู่นเป็นหมื่นเป็นแสนต้น
ฝากพี่เล็กที่ดูรายการนะฮะให้ขึ้นมาได้
ทุกท่านทุกคนแหละนะเดี๋ยวมากัน
ทุกท่านทุกคนแล้วเรื่องห้องพักนี่เราจะจัดเตรียมไว้ยังไงอ่ะ
โอ้ฉันเตรียมไว้ตั้ง40ห้องนะ
40ห้องนะ
ใครมาก็เข้าไปพักได้เลย
ครับครับ
40-50ห้อง
ครับ
แล้วก็ข้างบนนี่ก็เยอะแยะไม่ต้องกลัว
ค่าที่พักอะไรมาเลย
ใครจะมารับสมุนไพรก็มานอนพักซะก่อน
นะครับ
กลับแล้วก็รับยาก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับก็ พอมาตรงนี้ละอาการที่มันหายใจไม่โล่งไม่สะดวกไม่อะไรเนี่ยมันมาตรงนี้มันได้หมด
มันได้หมดได้หมด
นะครับ
นั่นแหละ
มันรับลมที่สูงด้วย
โอ้โหนี่สุดยอดเลยแหละจ้ะบนนี้
นะครับ